ยะถาปิเสลาวิปุลา นะภังอาหัจจะปัพพตา สมันตาอนุปริเยยุง นิปโปเถนตา จะตุทธิสา เอวังชราจะมัจจุจะ อธิวัตตันติปาณิโน ขัตติเยพรามเนเวเส สุทเทจันทาลปุกกุเส นะกินจิปริวัชเชติ สัพพเมวาภิมัฏฐติ นะตัตถะหัตถีนางภูมิ นะระถานัง นะปติยา นะจาปิมันตยุทเทนะ สักกาเชตุง ทเนนะวา ตัสมาหิปันทิโตโปโส สัมปสัง อัฏฐมัตตโน พุทเทธัมเมจะสังเคจะ ทีโรสัทธัง นิเวสเย โยธัมมจารีกายเยนะวาจายะ อุทะเจตสา อิเทวะนังปะสังสันติ เปจจะสักเคปโมทติ